ยายโมเดิร์นโมเดิร์น
โมเดิร์นเรามาหาแกแล้ว
โมเดิร์นอยู่ไหมโมเดิร์น
อยู่ไหมเนี่ย โมเดิร์นโมเดิร์น
ค่ะยายคนนี้นี่ช้าตลอดเลย
โมเดิร์นเฮ้ย อืม
โหแม่คุณกว่าจะมาเปิดประตูได้ จริง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy อันนี้เราให้ของขวัญวันเกิด
ขอบคุณนะ
อันนี้ Happy Birthday ครับเพื่อน
ขอบคุณนะจริงๆไม่ต้องก็ได้แค่มาก็ดีใจแล้ว
โอเคเอากลับนะ
เฮ้ยเห็นว่าเป็นเพื่อนหรอกนะแต่เราไปก็ได้
เหรอ เอามา
แหมแหม เสียทางนี่ใจป๋าตลอดเลย
อะไร เดี๋ยวละน้องสิง
เฮ้ย เราอยากเห็นแล้วอ่ะเปิดเลย
เออใช่
เปิดเลย
เลยเปิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลยไปเลยพวกเองไม่ต้องยุ่ง
อะไรวะ
บอกเลยเนี่ยของเด็ด
อะไรอะไรกันซุบซิบรายการนะเออไม่อยากเห็นอ่ะ
อยากเห็นน่ะ ได้หรอ
เออไปไปไปเองอะไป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 
งั้นเราไปแล้ว
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่นะบ๊าย
ไว้เจอกันใหม่นะ
ไปละ
บาย
ทีหลังเปิดประตูเร็วๆหน่อยคนข้างนอกมันร้อน
โอเค แม่คะทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ เออวันนี้กินอะไรดีวันนี้วันเกิดลูกด้วย
ค่ะ เอาของโปรดหนูก็ได้ค่ะง่าย
โอ้ยไม่เบื่อลูกกินอย่างนี้ทุกวัน
ๆไม่เบื่อค่ะฝีมือแม่อร่อยที่สุดแล้ว
โอเคงั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ทำให้กิน โอเคงั้นหนูไปรอข้างนอกนะเดี๋ยวแม่เอาไปให้
ได้ค่ะ สวัสดี ฉันชื่อโมเดิร์น อายุ สิบสาม ปี ฉันอยู่กับแม่สองคนที่บ้าน บ้านของฉันมีความสุขมาก เวลาที่ฉันอยู่กับแม่ ฉันชอบทำกับข้าวกินกัน และสิ่งที่บ้านฉันมี คือของดีที่สืบทอดกันมาเรื่อยๆ เรื่องการทำซีอิ๊ว การทำซีอิ๊วในแต่ละครั้ง ต้องใช้เวลาในการทำหลายขั้นตอน มีการสืบทอดกันจากบรรพบุรุษสู่รุ่นต่อรุ่น คุณแม่สอนให้ฉันทำทุกขั้นตอน เริ่มจากการนำถั่วที่ต้มมาเขย่าให้รวมกันตรงกลาง จากนั้นนำถั่วที่ได้มาคลุกกับแป้งสาลีให้เข้ากัน เมื่อทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว ก็นำเข้าไปตากในโรงหมักถั่ว ใช้เวลาในการตากเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน เมื่อได้แล้วก็นำมาใส่ในโอ่ง เพื่อให้ได้น้ำจากการหมัก ใช้เวลาในการหมักถึงหนึ่งปี
ออกไปมันก็จะทำให้กลิ่นเป็นไงลูกเป็นไง
หอมค่ะ
อ่ากลิ่นหอมเนาะอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวลูกลองแบบคนแบบ
ระยะเวลาในการหมักมีการกวนเพื่อทำให้แก๊สออกมาจะทำให้อากาศจากถั่วทำปฏิกิริยาในการหมัก ทำให้ได้น้ำออกมาเยอะขึ้น และมีรสชาติที่ดีอีกด้วย ก่อนนำมาเคี่ยวในกระทะ ด้วยน้ำตาลคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ที่
อ่ะก็
และนำไปพักให้เย็น ถึงนำไปใส่ขวด และนำไปใช้ในการปรุงอาหารในครัวเรือนนั่นเอง
มีแต่บ้านเราที่ทำแบบนี้นะคะ มันเป็นภูมิปัญญาที่มันมีมาแต่สมัยปู่ย่าตายายเลยลูกนะคะ ซึ่งที่อื่นเขาไม่ทำถามว่าเอ่อเพื่ออะไรก็คือเหมือนเหมือนสมัยก่อนอ่ะปู่เวลาเอาไปขายอ่ะก็เนี่ยยกไปแบบนี้เลยเออนะคะเพราะสมัยก่อนบ้านเราไม่ได้แบบมีไม่ได้มีไม่ได้มีรังไม่ได้มีวัสดุที่จะแบบไปหาได้ได้ง่ายไงคะก็เลยทำแบบเนี้ยแต่ถามว่าพอทำแบบนี้ก็กลายเป็นแบบมันไม่เหมือนใครอ่ะแล้วมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีอ่ะลูกมันเป็นเรื่องที่แบบทำให้อันเนี้ยมันเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่สนใจเนาะก็ก็กลายเป็นแบบหลายที่เขาเขามาดูงานอ่ะเขามาดูว่าเอ้ยทำยังไงทำไมถึงพอเอาไปกินแล้วมันรสชาติดีนะเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ทิ้งเราไม่ได้ทิ้งภูมิปัญญาที่ปู่ย่าทำมาอย่างเงี้ยอันนี้แหละนะคะที่แม่อยากให้ลูกจดจำไว้นะแล้วก็สามารถนำไปใช้นะคะไปใช้แล้วก็เอาความรู้เนี่ยไปปรับใช้ต่อไปนะคะเนาะแม่ไม่ได้มีอะไรให้แต่ว่าอันนี้แหละคือของขวัญที่แม่จะให้ลูกนะคะ
เอ๊ะ มันคืออะไรนะ เอ๊ะ
มาแล้วจ้าอาหารจานโปรดลูกสาวแม่
A Film by The Upanan Channel.